สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาบอกกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาเด้อค่ะจะสรุปทุกเซียนที่ได้มาเนาะค่ะเนาะ จะมาสรุปทุกเซียนที่ให้มาวันนี้เนาะค่ะถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ปังงวดที่ผ่านมาเรามาจับตามองว่าของเซียนเซียนจะให้ตัวไหนนะคะ เอาเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้อปะเราไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยดีกว่าค่ะไม่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นของชอเชษชัยนะคะ เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังใดมีใครได้ใครปังไหมเนาะ ของชอเชษชัยเข้าไปทั้งบนและล่างนะคะ เข้าบนล่างเด้อค่ะ ของรัฐบาลลาวเนาะค่ะเนาะ ถ้าใครได้ใครตาม ก็ดีใจด้วยเด้อค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ได้ตามเนาะวันนี้เรามาจับตามองว่าของชอเชษชัยจะให้ตัวไหน เพราะว่ามาดามลงคลิปให้แล้วเด้อค่ะ ก่อนรัฐบาลลาวจะออกเนาะ เมื่อวานก็ลงให้ ลงให้ตั้งแต่วันเสาร์นะคะ ของชอเชษชัยเนาะ อ่ะ เมื่อวานก็ลงไปหลายคนอยู่เหมือนกันเนาะค่ะ วันนี้มาจับตามองว่าชอเชษชัยจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังอีกไหม เพราะว่าของเขาให้มา เข้าบนล่างตรงๆแบบไม่ต้องกลับ เกือบแตกสามตัวพ่อแม่พี่น้อง ถ้ากลับหัวเนาะ เข้าไปทั้งบนและล่างตัวเน้นตัวเจาะแล้วไม่ต้องกลับ ปังสุดๆพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครได้ ดีใจน้ำเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้นะคะ เรามาติดตามชมใหม่ เพราะว่าของเขาเข้ามาแล้วสองงวดติดเด้อค่ะ สองงวดติดแล้วนะคะ วันนี้เรามาจับตาดูว่าของชอเชษชัย จะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังอีกไหมเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ก็จะเป็นของชอเชษชัยนะคะ ของชอเชษชัย ชอเชษชัยให้มารูด ลาวพัฒนาเจ็ดกับหก สองตัวหกหาง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ด หกหก สามตัวก็จะมี เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกสอง เจ็ดเจ็ดหก นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง หกศูนย์ หกสอง เด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของชอเชษชัยเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าไม่เข้าไม่ปังต้องกราบขอโทษขออภัย ถ้าเข้าถ้าปังก็ดีใจด้วยเนาะค่ะอ่ะต่อไปเป็นของใครให้ดูไปพร้อมๆกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องจะได้ เร็วๆขึ้นเนาะค่ะเนาะทำเวลากระชั้นชิดเข้าไปเนาะค่ะ ของหลวงพี่แขกเนาะค่ะ ของหลวงพี่แขกนะคะ ของหลวงพี่แขกก็เข้าไปทั้งบนและล่างเด้อค่ะ แต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้าเพราะว่าให้ไปกลับนะคะ ของหลวงพี่แขกให้มา ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะสองงวดติดของหลวงพี่แขกเนาะ ใช่สองงวดติด หลวงพี่แขกให้มารูดเก้ากับแปดสองตัว หกหาง เก้าแปด ห้าสามหนึ่งเก้าศูนย์เก้า หกเก้าเก้าหกนะคะหนึ่งแปดเด้อค่ะเด้อ เบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้านะคะสามตัวสองหาง ก็จะมีห้าเอเก้าห้าสามเก้าห้า แปดห้าสามเนาะค่ะเนาะเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องตัวเน้นตัวจอให้แค่สองหางเด้อค่ะ แปดเก้า ห้าสาม แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มา ก็เข้าไป ตัวเน้นตัวเจาะนะคะ เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะเด้อค่ะ ห้าเก้าตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ตัวรูดมาทั้งบนและล่างแล้วค่ะอ่ะวันนี้จับตามอง เลขมีที่มาให้มา รูดห้ากับหกลาวพัฒนาสองตัวหกหาง ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด เก้าหกเก้าหกเจ็ดหกแปด เบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าหกหกสามตัวสี่หางแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามเลขมีที่มาเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะห้าหกห้าแปดเก้าหกเก้าหกแปดนะคะสามตัว ห้าหกเก้า ห้าหกแปดเด้อค่ะเด้ออ่ะ จัดไปพ่อแม่พี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้อ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนๆนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ นี่จะเป็นของเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะมีใครได้ใครตามเลขล็อกกิ๊กไหมเนาะของเลขล็อกกิ๊กก็เข้าไปศูนย์ห้า ตัวกลับไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะแต่ก็ถือว่าเข้าว่าผ่านนะคะวันนี้ถ้าใครจะตามล็อกกิ๊กให้มารูด ลาวพัฒนา สี่กับห้า สองตัวหกหาง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด เบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่ห้าห้า สามตัวสี่หางแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะสี่หก สี่แปด ห้าหก ห้าเจ็ด สามตัวสี่ห้าหกเอาคือบอกเป็นแต่มวนแถวพ่อแม่พี่น้องสี่ห้าหกพอนะ อ่ะต่อไปเป็นของอยอดบุรีรัมย์ของอยอดบุรีรัมย์ก็เข้าก็ปังเนาะค่ะเนาะเคยแตกสามตัวแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้ถ้าจับตามองว่าอยอดบุรีรัมย์จะเดิน ดีอีกไหมเนาะค่ะ หลังจากหลุดไปงวดหนึ่งเข้าสามตัวแล้วก็หลุดงวดหนึ่งแล้วก็มาเข้าห้าศูนย์ตรงๆแบบไม่ต้องกลับเพราะว่าให้มาแค่ห้าหางนะคะ แค่ห้าหางนะคะวันนี้จับตามองของอยอดบุรีรัมย์ให้มารูดลาวพัฒนา สามกับเจ็ด สองตัวห้าหาง เจ็ดสามเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดกลับให้แล้วเรียบร้อยเด้อค่ะ เท่ากับสี่หางเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกลับให้แล้วเด้อค่ะแสดงว่าเพิ่นให้ไปบ่ต้องกลับตัวนี้ เนาะ สี่สี่เจ็ด เจ็ดแปดสามแปด สามตัวสี่หางแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามอยอดบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะ เจ็ดสามสามเจ็ดนะคะสามตัวเก้า เจ็ดสาม เก้าสามเจ็ดอ่ะแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามอยอดบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ของปู่ศูนย์เจ็ดยังไม่เห็นให้มาเด้อค่ะเด้อของปู่ศูนย์เจ็ดเข้าไปที่ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ อ่ะถ้าใครเป็นแฟนคลับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยปู่ศูนย์เจ็ดไม่ได้ให้มาเนาะค่ะ ของเซียนหนุ่มเด้อค่ะของเซียนหนุ่มอย่าลืมว่ารัฐบาลไทยของเขาเข้าเด้อเซียนหนุ่มสูตรเต็มเนาะค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเข้าไปติดตามชมได้ว่าลงให้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนาะสูตรเต็มเข้า สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะคะของเซียนหนุ่ม วันนี้ถ้าใครจะไปลาวพัฒนาของเขาเดินยาวมาสี่งวดงวดที่ห้า หลุดจับคู่นะคะแต่ไม่ได้หลุดตัวรูดนะคะเก้ายังมาเนาะวันนี้จับตามอง เซียนหนุ่มให้มาลาวพัฒนารูดลาวพัฒนาหนึ่งกับสอง สองตัวหกหางหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองห้าสองหกสองเจ็ด เบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสองสองสามตัวสี่หางก็จะมี หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองนะคะแฟนคลับของเซียนหนุ่มแคปหน้าจอค่ะเพราะว่า มีหลายคนบอกว่าไม่เห็นของเซียนหนุ่มเลยไม่เห็นของเซียนหนุ่มเลย เบิ่งให้จบคลิปเด้อค่ะอย่าฝ่าวเลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะคอยไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งค่อยๆไปเนาะค่ะเนาะจะได้เห็นทุกคนเนาะค่ะเพราะว่ากว่าจะได้ตัวเลขแนวทางมา กะบ่แม่นธรรมดาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาดามต้องติดตามบ่แม่นน้อยๆคนเนาะค่ะสิบกว่าคนเนาะค่ะ กว่าจะมานั่งจดนั่งเรียงเนาะค่ะเนาะอ่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาตัวเน้นตัวเจาะหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด สองห้าสองเจ็ด สามตัว ตัวเน้นตัวเจาะนะคะของเซียนหนุ่มหนึ่งสองห้าหนึ่งสอง เจ็ดนะคะ อ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของมาดามเด้อค่ะเป็นของ
ลาวพัฒนาของมาดามเนาะของมาดามเข้าแต่ตัว รูดนะคะงวดที่ผ่านมาจับคู่เสียดมากมื้อนี้คอยเขาคอยปังเด้อมาดามเด้อ พาเพื่อนๆไปถึงลาวพัฒนานะ แตกสามตัวเด้อมื้อนี้เด้อเหมือนกับรัฐบาลไทยเด้อค่ะเอาถ้าใครเจ็บหนักไปพักที่ลาวพัฒนากับมาดามวันนี้เนาะมาดามให้ รูดสามกับหนึ่งกับสามสองตัวหกหาง หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสาม สามศูนย์สามสองสามสี่เบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสี่หางก็จะมีหนึ่งสามศูนย์หนึ่งสามสองหนึ่งสามสี่หนึ่งหนึ่งสามนะคะตัวเน้นตัวเจาะหนึ่งศูนย์หนึ่งสองอย่าลืมว่าหนึ่งศูนย์ออกดูเด้อพ่อแม่พี่น้องลาวพัฒนานะ แล้วก็สามศูนย์สามสี่สามตัว
สองหางที่เน้นสุดๆเนาะค่ะหนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามสี่ อ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของมาดามนะยังไงก็กราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดามเนาะค่ะเนาะกราบขอบคุญขอบคุณเป็นอย่างสูง อ่ะต่อไปจะเป็นของซองสุวรรณสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับซองสุวรรณเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า เอฟ ซี บอกลงช่องสุวรรณให้แน่ลงช่องสุวรรณให้แน่ มาดามลงบ่ท่านพ่อแม่พี่น้องหลายคนเนาะค่ะเนาะแล้วก็อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีแต่ตอนนี้อินเทอร์เน็ตดีแล้วที่นี่จะลงให้ถูกใจ เอฟ ซี เลยเนาะค่ะเนาะ อยากได้ของใครคอมเมนต์เข้ามาจะลงให้ ทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะอ่ะ ของซองสุวรรณ หลุดไปสองงวดเนาะค่ะเพราะว่าของเขาเดินยาวมาห้างวดแล้วก็เว้นงวดหนึ่งแล้วก็มาเข้า อีกงวดหนึ่งแล้วก็มาเว้นอีกเนาะ อ่ะงวดนี้จะเป็นยังไงซองสุวรรณให้มาสำหรับแฟนคลับซองสุวรรณแคปหน้าจอค่ะ รูดบนล่างสองกับศูนย์สองตัวหกหางสองหกสองเจ็ดสองแปดศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเบิ้ลก็จะเป็นสองสองศูนย์ศูนย์สามตัวสี่หางแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามซองสุวรรณเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะสองหก สองแปดศูนย์หกศูนย์แปด สองตัวสามตัวเน้นสุดๆสองหาง สองศูนย์หกสองศูนย์แปดเด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะ ของเลขลับนางฟ้าก็ไม่ผ่านเด้อค่ะหลังจากเข้าบนล่างแล้วเนาะค่ะเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัย เข้าบนล่างแล้วหยุดเนาะค่ะ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้ต่อเลยเนาะค่ะเนาะ เลขลับนางฟ้าให้มารูด โนเอ่อลาวพัฒนา สี่กับหกสองตัวหกหางสี่หนึ่งสี่สองสี่สามหกหนึ่งหกสองหกสามเบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่หกหกสามตัวสี่หาง แคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามเลขลับนางฟ้าเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะสี่หนึ่งสี่สาม หกหนึ่งหกสองสามตัวสี่หกหนึ่งสี่สี่หกนะคะ ต่อไปเป็นของใคร เป็นของลุงส่งเนาะค่ะเนาะของลุงส่งก็ไม่ผ่านเด้อค่ะเด้อต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับของลุงส่งเนาะ ลุงส่งให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาหนึ่งกับแปดสองตัวหกหางหนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งเก้า แปดหนึ่งแปดห้าแปดเก้า สามตัวสามหางก็จะมีสามหนึ่งห้าสามแปดห้า สาม แปดเก้านะคะ อันนี้เลขหลักเป็นเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตัวเน้นตัวเจาะให้แค่สามหางนะคะหนึ่งห้าแปดห้า แปดเก้าเด้อค่ะเด้อ อ่ะแคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตามของลุงส่งเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณขอบลุงส่งนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงอ่ะปู่โคราชไม่ได้ให้มาเด้อค่ะเด้อปู่โคราชไม่ได้ให้มา คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นรัฐบาลไทยของมาดามเด้อค่ะ จะลงให้วันนี้รอติดตามชมเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าของมาดามเข้าสามตัวตรงๆเนาะค่ะเนาะ อ่ะขอให้ทุกคนโชคดีได้ไปลาวพัฒนาเย็นนี้สองทุ่มครึ่งนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ